สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องยามเช้าครับผม คืนนี้ฝนตกครับพี่น้อง ตกแฮงคราวหนึ่งครับ มาเบิ่งผลงานเมื่อคืนนี้ครับ หลังจากฝนตกครับ บ่ได้ไปถ่ายเบิ่งพี่น้อง ฟ้ามันฮ้องแฮงโพดครับ มื้อเช้าเลยเอาผลงานมาให้เบิ่งครับ ได้พอได้ต้มอยู่ครับ อึ่งกับกบกับปลาพี่น้อง เบิ่งผลงานนำกันครับ อึ่งพี่น้อง อึ่งไข่ ตกแฮงคราวหนึ่งพี่น้อง ก็เลยออกไปส่องเบิ่ง พอได้กินอยู่ครับ อึ่งกับกบพี่น้อง โอ้ มันออกมาแล้วครับ ของแยงขาดพี่น้อง ว่ามันออกมาแล้วที่ใดบ่ <laughs> ขาดแต่ยามใดบุญ โอ้ เหลือบ่หลายซ้ำพี่น้อง มันไต่ออกมาแล้วที่ใดบุ นี่ กบกับอึ่งพี่น้องมันสั่ง กบสิเต้นออกพี่น้อง พอได้ต้มอยู่ครับ โอ้ย ถุงยางขาด มันออกมาแล้วบ่พี่น้อง มันไต่ออกมาแล้วพุ แต่พอได้ต้มอยู่ดอกครับ กบหกตัวพี่น้อง บ่ได้หักขามัน มาเบิ่งผลงานพี่น้อง อึ่งครับผม อึ่งพี่น้อง พอได้ต้มอยู่ครับ หมานอยู่ อันนี้ปลาพี่น้อง ปลาบืนก็ได้กินอยู่ครับ กบพี่น้อง กบห้าหกตัวครับ